สวัสดีครับ มื้อนี้บ่าวนุก็สิพาพี่น้องมาเก็บบักพริกครับผม บักพริกแดงแล้ว พอดีฝนบ่ตก อากาศดีมื้อนี้เก็บพริกก่อนครับผม กำลังแดง ครับ พริกกำลังแดง เบิ่งครับ เก็บพริกนำกันครับ นี่ครับ ครับ หน่วยงามๆเลย แดงๆงามๆเลย นี่ครับ สิได้หลายเติบอยู่ติบ่มื้อนี้ก็ได้ ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ได้หลายเติบไปเด้ ถ้าเขาเก็บได้หน่อยเดียวแต่ได้หลายเติบแล้ว เก็บพริกไปนำกันครับผม
ถุงนี้ก็ได้
ครับ ใกล้สิแล้วแล้วครับ เก็บพริกก็ได้ อันนี้ก็สิเป็น
รวมบ่
ไอ้จ้อยครับ อิหยังก่อ หนุ่มอีสาน งานสวนโปรตุเกสครับผม เก็บพริกซอยกันครับ ได้หลายอยู่เด้ นี่ครับ จั่งไปเบิ่งบัดเก็บแล้วนำกันครับ ได้หลายได้น้อย นี่แหละครับ หม่องแล้ว บ่ได้หลายปานใดที่พ่อตานี่ อันนี้ก็จะเป็นถุงหนึ่ง ถุงพริกใหญ่ครับผม อันนี้เผ็ดคือกัน นี่ก็แม่น
ชุดหนึ่งกำลังดี ผู้ใดซื้อมาซื้อเด้อครับ มาซื้ออยู่หม่องนะ บ่มีส่งนะ ส่งบ่เป็น ส่งบ่ได้หรอก
คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับผม ไปแล้วครับผม